มาสวัสดีจ้าพี่น้อง
ไข้ขึ้นพี่น้อง
มาอยู่บ่อยู่กับไข้
อยู่บ่อยู่กับไข้สะบั้น
เพิ่งมาไข้ช่วงประมาณบ่าย 3นี่เด้
ว่างหัน
ว่างหันนี่ บัดนี้ลาวเป็นสะบั้นแหม
สะบั้น
แม่เข้ามาเบิ่งพอดี
ฮ้อน เด้อยาให้กิน
ไข้
ปานเล็กน้อย สิไข้สะบั้นขึ้นปานเล็กน้อย ที่ทางที่ฮ้อนหลาย หม่องทางนอน ยกกันขึ้น
ไข้ขึ้น
ขออนุญาตขาดคำเด้อพี่น้อง
ขออภัยเด้อ คันว่าแบบไอ้โป๊เปลือยหรืออิหยังเนาะ น้องบีก็พยายามถ่ายบ่ว่านั่นดอก เพราะว่าบ่ได้แก้เสื้อถ่าย แม่นก็ขออภัยไว้นำ
เช็ดตัวให้ ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้น แม่พาไปหาหมอบ่ยอมไป
บ่ยอมไป ย้านได้นอนโรงพยาบาล
ย้านไปแต่นายคำว่านอนโรงพยาบาลนี่พี่น้อง
เพราะว่าเมื่อวานไปมา ลาวไข้ ลาวก็บ่กินนั่น บ่บอกเฮาว่าลาวไข้ ได้ยินแต่เห็นแต่คางกระไต
มาสังเกตมึงเอา ฮอดก็บ่บอกว่า เออ กูสิไข้ก็บ่บอก
มานอน
น้องบีนึกว่ามันหิวข้าวเลยฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน
ฟ้าวไปเฮ็ดแนวกินให้กิน บ่กิน
พันข้าวพันบ่กิน บัดนี้บ่ กูบ่กิน เอาไปหยังสิบ่กินข้าว น้องบีว่า ก็บ่ปาก
มันเอา แม่ลูกนะ
ถาม <coughs> คือบ่กินข้าวบ่ปากสิหยับนอน <coughs> เอาผ้านั่นออกมาปูนั่นขาว
ๆ เอาผ้าปูไหมบ่
<coughs>
เอาผ้าปูไหมบ่
เบอร์ 1 ลูกคือแฮงแท้
มันเบอร์ 1 เลย
บ่
บ่เอา เปิดพัดลมหน่อยก็ได้
พัดลมหน่อย เอามัน อันนั้น โอ้ย คันคอ
ฮอดปีพันศาสตร์มานี่ศาสตร์บ่เคยไข้เด้
เพิ่งสิมาขึ้นบาดเดียวนี่
ปิด ปิดลูก ปิดตัวนั้น
ปิดตัวนั้นมันแฮง
มีแต่เราเจ็บเราเป็นซื่อๆ แต่ว่าเราบ่เคยไข้
โอ้ย น้องบีคันคอสิมักน้ำลาย เอานั่นออกมาปูโลด เขาสิได้นอนนอกแน่นอน
ยายบ่เคยไข้จักเทื่อเด้พี่น้อง
น้อยนักน้อยหนาเด้ ลาวสิไข้ นอกจากแค่ว่าลาวปวดนำตนนำโต
เราซื่อ เราเจ็บนำโตนำโตนั่น เราซื่อๆ อยู่
ออกมาอันนั้นล่ะ เดี๋ยวบีสิออกมานอนพี้ มาแลง
เอาลุกขึ้น
ลุกขึ้นซะก่อน อย่าไปนอนแต่หมอนนั่นหลาย
จักเป็นหยังจะนอนมักนอนให้หมอนนี่
แค่ครึ่งเดียวนึงนั่น มันสิเจ็บหลัง เออ ปกติลาวสินอนที่นอนใหญ่พุ้น เพราะว่ามันนั่นลุกง่ายลงง่ายพี่น้อง
เอ้า
บ่ได้ไปเอาที่นอนนั่นอยู่เฮือนใหญ่มาปูให้
บ่ เอาตัวนี้ละ ตัวนั้นเอาไว้ซะก่อน
ปะเที่ยเฮานอนมื้อแลงอะดิ
นอนมื้อแลงก็นอนอยู่นี่ล่ะซะก่อน
นอนมื้อแลงนอนในเฮือนผู้เดียว
เอาถอยออกจากทางยายก่อน <coughs> เอาหมอนใส่ไปให้ยายลูก เดี๋ยวน้องบีซื้อมาม่าออกไปไว้ให้พ่อพี่น้อง นึกว่ามันหิวข้าว เห็นลาวเอาของเข้ามา น้องบีฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน แต่ว่าได้บอกน้องมายอยู่ มาย ยายคือนอนแบบนั้น มาย ยายคือเป็นอันสั่นๆ เบิ่งกะหนาว่าซั่น บัดนี้พอปลุกแล้วก็คือจั่งดีๆ อยู่ ลุกมาเยี่ยวอยู่
ยับเข้ามาสิเปิดโทรทัศน์ให้
บ่ยังบ่ต้องมึงโทรทัศน์นะ
สินั่นก็แก้ออกซะ
ใส่ส่งอยู่ <laughs> ใส่ส่งอยู่ สิเป็นหยัง แก้ออก
ดึงออก
ดึงข้างข้างล่างลูก
ไม่ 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 ดึงตัวสินข้างล่าง
ดึงสินข้างล่างลูก
เออ
<laughs> เขาแก้ผ้า
เก่งอยู่ หลายอย่างหลายแนวแท้
เขาลักแก้ผ้าซะบ่ ลาวไปเช็ดตัวว่าหั่นเด้ แม่เช็ดตัวให้
เช็ดตัว
ยับไปนอนที่นอน
ยับมานอนที่นอนดีๆ
บ่เปิดหนังให้เบิ่งเด้
ยับมานอนที่นอนดีๆ
มาเสียบโทรทัศน์ให้ยายลูก ปิดหน้าต่างเขาซะก่อน ไปปิดหน้าต่างเขาก่อน
อย่าไป
นี่หมอนเจ้า
อย่าไปอีก
คักหมอน
อย่าไปอีก อย่าแม่ขายอะ
เออ เดี๋ยวยายก็ยับ เพราะว่าลาวสินอนนั่น เดี๋ยวเราค่อยทิกไป
เออ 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 ค่ะ ค่ะ
หล่าพากันฟ้าวไปอาบน้ำแต่เว็น แม่สิเอามาม่าไปให้พ่อก่อน บ่มีหยังกิน พี่น้อง น้องบีผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำฟ้าวเฮ็ด คิดว่าลาวสิหิวข้าว
ก็ปิดประตู อ่ะนอน
เปิดโลดตัวใหญ่นั่นมันเอา
เอาอีหลีนั่นล่ะ
เปิดบ่ได้
เขาอีหล่ามันเอา
บ่ ปิดหน้าต่างแล้ว เอามาเปิดโทรทัศน์ให้ยาย มันฮ้อน ไข้ขึ้นน้องบีก็บอกน้องไม้ ไม้ ยายคือนอนแบบนั้น ปลุกมึงดูว่าซั่น ปลุกแล้วก็ลุก อันนั้นดีๆ อยู่ก็หอบผ้าเข้ามาเลย น้องบีก็เลยไปเฮ็ดแนวกิน แม่ก็คาเกยน้ำใส่โอ่งอยู่
ผ้าแล้วเฮียเราก็เลยเอาผ้าเราขึ้นแล้วบัดที่นี่มือเราไปลงจาก
เอาเคาะในลูกโทรทัศน์ก็ได้ เออ มีแต่แนวคัก ยาเขียว
ยาเขียวนั่นล่ะ อันนั้นที่สองเดี๋ยวเอามาให้ บ่แม่น แม่เอามาให้
แม่จ๋าเอาให้ไหม เพราะแม่จ๋าเฮาแต่ซื้อมื้อนั้น เราถืออยู่ได้ล่ะ รีโมทอยู่ไสลูก กด 33 เว้าก็บ่รู้เรื่องว่าหั่นพี่น้อง แบบว่าไข้ คนไข้ขึ้นแบบบ่รู้เลย
ไข้ขึ้นบ่รู้เรื่องเลยบางหั่น
ถามอีหยังก็เบลอไปเลย จักพ่อใหญ่ก็จนได้เข้ามา ตาได้มาถามอีกว่าหั่นนี่ เป็นหยังอีหยังก็บ่รู้เรื่อง แต่มานี่ล่ะ
ย้อนลงนี่บ่ ยาหอมข่อยเอาให้แหม
เออ เออ
อันนี้มันยาแก้ท้อง
เอาขาถือ
เสียมากระแลงไปใส่
บ่ใส่ โอ้ยก็หัวไม่เขามาแล้วมาถามได้
นะ
เอายายไปกินยาไม่ถามว่าเป็นยังไงได้ซีซั่น
บ่เห็นอีหลีว่ะไปสีไป
บ่แม่นในถุงเสียถุงเสียที่แม่แกะออกให้ยายพุ่นสีฟ้าสีชมพู
นี่
บ่อันนั้นแก้เราบ่ได้มี
มีบ่ค้ำมึงกันนะพิมพ์ เอาหมอนเหียจากหัวยายละไหม
เอ็มซอเอ็มซอซอ
เราบ่ได้มี
มีอยู่ว่า
แม่นเต็งไว้
ยกมองดูสิ ไม่เดี๋ยว จังไม่
ที่นอนเต็งบ่ บ่เห็น ยาหม่อง
ยังว่ายาหอม
ขวดเขียวๆน่ะ
กว่าเขียวๆมันเต็มๆน่ะเอาให้น่ะ
ใส่ได้ถุงมือเปล่า
นั่น
นั่น
ลืมแล้ว
อยู่ใส่บุ๊กว่าซั่น
แม่ขายยาไม่ใส่
ลืมแล้ว ก็น้ำเย็นมาให้แม่กินกัน
เอาน้ำให้แม่กินนะลูกไป
รถเย็น
กินได้แต่น้ำนั่นล่ะ
มันเปียกอ่ะเมื่อกี้
ห่มบ่
ที่แม่เอาผ้าไป
ห่มบ่ บ่ห่มอยากฮ้อนล่ะแม่นบ่
ยาออกฤทธิ์
เพราะว่าบางหันมันบ่ได้เซ็ตตัว เออสิเป็นไร กินแล้ว
แม่
โอ้ยสองมือสามมือเป็นหลายแม่ พาไปโรงพยาบาลมาเมื่อบ้านนี่ แล้วไปยังสิมาไข่ขึ้นก็ได้หน่อย
อย่าไปห่วงเขาเถอะหลานนั่นสิไปหยังนำเขาเขาใหญ่แล้ว
จะไปห่วงเขา กูน่ะมือยังห่อนอยู่ได้นี่
นอนนั่น
มือยังห่อนอยู่แล้วว่าตัวเย็นแล้ว
ผู้ใด
หัวก็เย็นแล้ว
แม่เสือผู้ใด
แต่ว่าตัวนี้ยังห่อนอยู่เอาข้ามไงเอาจับไปเออ
เอาผ้าเออ
พักกล่องพักหลาย
แม่ออกมาแม่ข้างนอก
เอานอน
แม่ก็สิมานอนเดินนี่ล่ะ
หาบ่เห็นไม่เอากระเป๋าแม่มากันน่ะแม่สิเบิ่งกันที่มันกูหลงยืนกลับขึ้น
เยี่ยม
พี่บอกแม่น้ำไม่แม่จ๋ากินไง
นั่นเด้แก้ว่
นี เอาว่าที่นอนยาย
มาไปก่อนบ้านพี่น้อง มาอัปเดตอาการอยู่ดีๆก็มาไข้ขึ้น ไข้แล้วเบอร์เว้าหยังก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปเลยว่าหั่น คนไข้ขึ้นเนาะพี่น้องมันก็เลย
ไข่ขึ้น
เป็นบ่รู้เลย
แต่แม่นมาวัดกัน สี่สี่สี่ไปสามสิบเก้าผมรู้
แม่นเพราะว่าเราเป็นเหม่อไปเลยถามหยังก็บ่รู้เรื่องพ่อใหญ่เขามาถามก็บ่รู้เรื่อง
สันวัดไข่
เดี๋ยวไปดู
เย้ยเจ้าของเก็บไว้มาโทษยาย เราเก็บไว้เองแม่ เรามาโทษเจ้าว่าเอาไปไว้ไส เจ้าของเป็นผู้เก็บเอง
เบิดโตไม่ซ้ำนี่แหละ
เออ <laughs> สาธุลูกอย่าอ้างเพิ่นหลาย
6 บาท
เออไปซื้อมาม่า
มาม่า7 บาท
มาม่าเกตบาท ซื้อมาม่าก็บ่ได้พี่น้องมึงโลด
มาม่าเอาไปพ่อเด้อ
เออ
บอกว่ายายไข้แม่บ่ได้ออกมาซั่น
แม่พ่อพี่มี
เก็บของเด้อว่าซั่น
แต่พี่เจือค่ะ
ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ
ไปเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้
เดี๋ยวน้องบีไป
สวย
เอาห่อข้าวไปให้พ่อก่อน แม่บ่ได้ออกไปมื้อนี้สิได้บอกพ่อ อยู่บ่อยู่ก็มาไข้
อย่า
อย่าจะตุ้ม อย่าตุ้มลูก
ลูก อย่าตุ้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ ขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวน้องบีสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด
บอกกูนะ
ของแม่นเพิ่นว่า สำหรับมื้อนี้ไปก่อน รอติดตามคลิปต่อไปของน้องบีเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าแม่นเล่าอันแหนนท้อง
ปกติคันอันนี้ คันทาแหนนลาวสิบ่สะบั้น
ฉีดยา
เออ ลาวเก็บก็จริง แต่ว่าแม่น
บอกหมอเพิ่นก็จัดยาให้แล้ว
แต่ว่าคันทาลาวเก็บท้อง ลาวสิบ่สะบั้น คางสิบ่สั่น
อันแสบกระเพาะแกะ แสบบ่ หมอถามมื้อวาน ส่วนมากเพิ่นสิแสบแต่อยู่นี่แม่คุณหมอหั่น หม่องใต้เอิกหล่องเพิ่นนี่ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเจ็บแต่นี่ เพิ่นสิเจ็บก็เจ็บแสบๆ แม่นบ่ เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยจัดยาตัวนั้น ตัวลดกรดน่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ยาน้ำ ให้ตัวยาเป็นเม็ด อย่าลักกินยาเองเด้อบาดเดี๋ยวสิมาเอาให้กิน จักโมงเลยจ้ะ
ตอนนี้จักโมงแล้วลูก
มาจักโมง
17 โมง 4
5 โมง
ยาพาราให้กินอีก
ไป ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ
จักโมงเนาะ
5 โมง
5
พี่ไหนนะ
6 ทุ่ม 2 ทุ่ม
ประมาณ 2
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มพอดี
ประมาณ 4 ทุ่มจะกินยาอีก
ก่อนสินอนพุ้นล่ะ
ก่อนสินอน กินอีกสอง
แม่น
เม็ด เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งคือสองเม็ดนี่แหละยา เดี๋ยวอ่านมันก่อน หมอ
ไปก่อน เดี๋ยวปล่อยหมอนวลไว้นี่ เดี๋ยวน้องบีเอาห่อข้าวไปพ่อก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า